สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนครับผมไพบูลย์ เสียงทองครับ วันนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวนะบ่าวธาราเสียงทองครับขออนุญาตถอดแมสนะครับผม ครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวกับบ่าวธาราเสียงทองหอดบาทหอดซอนครับ รู้การ ทักทายพี่น้องนะครับปไกลครับสารคามกับบรบือบานธาราอยู่ไกลครับ เดี๋ยวสักครู่เจ้าภาพมานะครับ มาดึกจังหน่อยครับข้ากินลาบเป็ดแล้วก็ ก้อยหอยกับเบาธาราอยู่ กัน3 ทุ่ม เลยขับมาเลยทีเดียวนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ที่ ยังติดตาม กับรับชมกันอยู่นะครับ เอาวันนี้ทีมงานเข้ามาหลายคนครับผู้จัดการกอบพลตรี อาจารย์เต็มร็อกเสียเส้นนะครับ ครับลูกขวามือเนี่ย ยับเข้ามาหน่อยนะ ลุดกล้องลุดกล้องครับ ครับผมอวยมาจังหน่อยครับ ชุมพรครับหรือว่าย้ายฟ้าปีนหรือว่าย้ายสูงเขานะครับ เซิร์นย้ายฟ้า ครับผม มาทักทายพี่น้องจักหน่อยโอ้ยกินข้าวอิ่มจิมันก็พี่กัน
ไม่นี่บ่
ครับ
ตอนนี้ผมพี่บัดนี้
กังเว้นคือบ่พี่ป่านนี้ครับ
กินข้าวกับลาบเป็ด
ย้ายฟ้าปีนครับ
กับก้อยหอย
นางเอกใหญ่ประจำสำนักงานครับผม เอาทักทายสวัสดีพี่น้องเขาครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้ยครับจังไหนย้ายเอาไหม
แฟนคลับ
ย้าย
สุดบ่มาเลยจ้ะ
สุดว่า
บ่ได้ใส่สุด
เอาครับพี่น้องกินหอยกระเทียงเสียงย้ายจังหน่อย
ค่ะ
เมื่อนี้ต้องขอบคุณย้ายฝ่าครับอาจารย์ชุมพร อาจารย์ชุมพร น้ำบุตรดี หรือชุมพรเสียงทองนี่แหละนะ
ครับผม
มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับกับ EP 2 ซีรีส์บ้านเสียงทองเขาครับขอบคุณทุกท่านที่ผู้ติดตาม
ครับ ถือว่า พี่น้องแฟนคลับ
ร่างใจครับพี่น้องแฟนคลับ
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเลยนะครับผม
ครับ เดี๋ยวถ้าพี่น้อง ให้ความสนใจ
ครับ
เรื่องราวของ ซีรีส์เฮา นะครับเฮาก็สิเฮ็ดคลิปดีๆ
ครับ
พี่น้องได้ รับชม
ครับ
และการติดตามผลิตภัณฑ์
ครับ
ครับ
มอบความสุขครับในช่วงพี่น้องที่ไปใส่มาใส่บ่ได้เนาะครับอยู่บ้านกันในช่วงนี้ครับเขาก็จะมี เรื่องราวดีๆสนุกสนาน ครับผ่านทีมงานเสียงทองของเขานะครับผม
ครับ
ครับเป็นซีรีส์นะครับ ไพบูลย์เสียงทองนะครับบ้านเสียงทองเดอะซีรีส์ครับส่งให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ
แม่
ครับผมเอาแต่ขึ้นพอกันเนาะ
<laughs>
มีหลายโครงการอยู่เนาะ
ถือว่า
ครับ
พลิกวิกฤตเป็นโอกาส
แม่นครับผม
ดีๆให้ได้เห็น
ครับ
ความบันเทิงให้พี่น้องได้เบิ่งในรูปแบบของโลกโซเชียล
แม่นครับทุกคนครับ
ครับ
แล้วณเวลานี้นะครับผมทีมงานไพบูลย์เสียงทองนะครับก็ขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับ สำหรับสำนักงานไพบูลย์เสียงทองเขานะครับเป็นสมุนไพรบำรุงร่างกาย
ครับผม
บำรุงสุขภาพครับแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนี่นะครับผม
ครับ
ยาน้ำสมุนไพรบำรุงร่างกายตรานวโกนะครับผมเป็นตำรับแผนโบราณ
แม่นแล้ว
ครับ
มีส่วนผสมของสมุนไพร
มากมายหลายตัวเลยทีเดียวนะครับ
หลายตัว
ทั้งโสมเกาหลี
ครับ
เป็นพระเอกเลยครับพร้อมกับโสมไทยนั่นคือกระชายดำนะครับ
กระชายดำ
บำรุงร่างกายบำรุงกำลังนะครับผม
แล้วก็อีกหลายๆอย่างครับอาจารย์
กำลังบัวเถลิง
ครับ
กำลังเสียโครง
แห้วหมูนี่ก็เป็นสมุนไพรดีจัง
แก้วหมู สุพรก็ดื่มแล้ว
สดชื่นครับอาจารย์
เป็นจังไดบอกสุพี่น้องฟัง
ครับ สมุนไพรน้ำสมุนไพร ครับ ไพบูลย์เสียงทองตรานวโก นะครับ อาจารย์ เอาไปให้แนะนำ
ครับ
ขวดแรก นะครับผมแช่ตู้เย็นนี่ให้กินแซ่บครับ กินแซ่บสดชื่น
ครับ
กระชุ่มกระชวย
เอาจอกแรงจอก
ซื่นครับอาจารย์ ซื่นดี นะครับ
แข็งแรง
รู้สึกว่า มันสร้างเสริมส่วนที่สึกหรอไหม เขาเฮ็ดงานเมื่อยๆหรือว่านอนดึกนี่ นอนดึก เขาพักผ่อนหน่อย นะครับสมุนไพรน้ำสมุนไพร ไพบูลย์เสียงทองตรานวโกซอยใด
ครับ ฝากกับพี่กับน้องนะครับผม
กระปี้กระเป๋า
แม่นครับ
สดชื่น
ลองเบิ่ง ครับผู้ที่ตากตำทำงานหนักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพอบ้านแม่เรือน
แม่น
นะครับผมได้ทั้งคุณผู้ชายได้ทั้งคุณแม่บ้านเด้อ
ครับ
นะครับผมบำรุงร่างกายบำรุงกำลังครับ อโรคยาปรมาลาภา ความบ่มีโรค
ความไม่ เป็นลาภอันประเสริฐ
แม่นครับผม
ครับผม
ความมีลาภก็เป็นโชคอันประเสริฐ
แม่นแล้ว <laughs> มื้อนี้มีลาภครับอยู่บ้านธาราเสียงทองมีลาภ
รัก
ลาบเป็ด
มีลาภเป็ดต้องขอบคุณธาราเสียงทอง
ครับผมพร้อมโดยครอบครัวนะครับคุณนายโบ
อย่างสูง ครับ ครับ
น้องออม
ครับ
แม่อัว
ครับไม่อ้วน ครับผม
อันนี้
ผลิตภัณฑ์เขามี2ผลิตภัณฑ์มาแนะนำกับพี่น้องครับ อันนี้รับประทานได้ทั่วไปทั้งชายหญิงครับส่วนฟารีนาครับเป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่
แม่นแล้ว ฟาริน่า
บำรุงร่างกายสำหรับคุณสุภาพสตรีผู้มีปัญหาเกี่ยวกับผู้หญิง มากมายหลายอย่างครับผมเอาเป็นว่าฝากติดตามและก็สนับสนุน
ผู้หญิงดูดี แม่นแล้ว
ครับสมุนไพรเข้าน้ำแดงกันอะไรกันเนาะ
สมุนไพร
นำมาฝากมาตอนครับ
ฟารีน่า
ครับ
มีปัญหาผู้มีปัญหาเรื่องราวของ ประจำเดือนมาบ่ปกติ
ครับ ปวดประจำเดือน
เป็นไข้ทับฤดูจังซี่
ครับผม
เป็นทรมานนี่ดีดิ ผู้หญิง
คือหัวจัก
เคยเป็นแล้วค่ะ ถ้าเป็นแม่หญิงมา 2-3 ปีเป็นหูปไข้แน่ ตัดมดลูกออก
ว่าเสียวยามาฝากอยู่เลยสิบ่คือ
เจ้าเป็นแม่ยิ่งแล้วฝาก
เจ้าเป็นผู้ยิ่งแล้วครับผมผิวพรรณเปล่งปลั่ง
ผิวพรรณเปล่งปลั่ง
ไร้สิวไร้ฝ้า ครับผม
มีนวลมีน้ำ
มีหน้ามีนวล
มีน้ำมีนวล
ฟารีน่า
ฟารีน่ามีกลิ่นสาบสาว
ฟารีน่านะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อคุณสุภาพสตรีติดตามรายละเอียดได้นะครับที่ไพบูลย์เสียงทองแฟนเพจนะครับผม
จ้ะ
แล้วก็ตอนนี้มีรายการวิทยุออนไลน์ เครือข่ายอีสานเรดิโอ
แม่นแล้ว
.net นะครับ
จ้ะ
ส่งงานเพลงงานก่อนล่ำศิลปะวัฒนธรรมให้พี่น้องถึงบ้านเลย
จ้ะ
ครับที่ สถานี FM 89.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับขึ้นเสียงคนว่าปี
ครับโดย
พอกู้แก้วหมอลำดี
พอผู้แก้วหมอลำดีว่าปีปทุม
สำนักงานไพบูลย์เสียงทองสาขา2
สาขา2อยู่ทางอำเภอว่าปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
ขอบคุณอาจารย์แก้วหลายๆเด้อครับผมพี่น้องครับ วันนี้เขามาเยี่ยมยามบ่าวธารา ทราบข่าวว่าเพิ่นกำลังรุ่งเรืองกับกิจการไม้ค่าหอย
แม่นแล้วอาจารย์ โอ้ ผมมาเบิ่งมื้อนี้แล้วน่าสนใจ เป็นธุรกิจที่ ลงทุนบ่สูง ถือว่าพี่น้อง หลายๆคน
ครับ
น่าสิมีโอกาสหรือว่าเข้าถึงธุรกิจนี้ได้ แล้วก็ เป็นธุรกิจที่ตลาด ต้องการการเลี้ยงหอย
แม่นครับผมตอนนี้หลายเมนูที่พี่น้องเขาชื่นชอบนะครับไม่ว่าจะเป็น
ก้อยหอย
ก้อยหอย
ก้อยหอยหน้า
ก้อยหอยหน้าก้อยหอยปังก้อยหอยเชอรี่
หอยปังหอยเชอรี่
ย่างหอย
ย่างหอยย่างก็แซ่บ
แล้วก็
มีกลิ่นอายของโอ้
ตำต่างๆนี่เห็นมักสิใส่หอยเลย
แม่นครับอาจารย์ ตำปลาตำซั่ว
ครับ
ขาดบ่ได้
แม่นครับผม
ครับ
ครับ
ใส่บักหอยนี่มันยิ่งยำกรุบกริบกรุบกริบกรุบกริบ
วันนี้ก็ได้ซิมแล้วหลายเมนู
หลายอย่าง
ครับเป็นไง
คุณนายบัวจัดให้
รสชาติ
สุดยอด
สุดยอดครับขอบคุณคุณนายโบ ครับ น้ำจิ้มสูตรซีฟู้ด สูตรเด็ดเนาะซีฟู้ดสูตรคุณนายโบสุดยอดครับผม
ครับ ครับ
ก็
สุดยอด
ขายคู่พร้อมๆกับหอย นะครับแถมน้ำจิ้มพร้อม
แม่น แถมแม่น
ครับ
แต่ว่าพร้อมเสิร์ฟ
ต้อง ครับ ท่านผู้ใดอยากกินหอยสดๆนะครับสั่งกับ ธาราเสียงทองครับผมศิลปินครอบครัวเสียงทองเขาได้เนาะ เมื่อนี้นอกจากสีเว้าจาถามข้าวกันแล้ว เนาะชุมพรเนาะ
ครับ
ยังสิมีเสียงเพลง ตามคำขอครับเอ้าวันนี้พ่อๆกับเจ้าภาพเป็นยังไง
ครับพัฒนา
ครับบ่าวธาราเสียงทองกลับมา
มาลามา
เยี่ยมยามพี่ยามน้องนะครับ ของานเพลงไหนนะครับตอนนี้ ขอบคุณสุโขสุคนครับอาจารย์กิฟร็อกเสียเส้นกำลังชมอยู่
แม่ดอกลำดวน
คุณแม่บุญตาโอ้ยแม่ตา บันบวงบันบวงครับผม น้องสายฝนจากอำเภอพ้นครับผม ขอบคุณน้องออมสินด้วยครับ คุณป๊อก อาจารย์ป๊อกอาจารย์ป๊อกสุภชัย สุภาพรขอบคุณน้องสุภาพรเด้อนะครับผม แม่นพอเถาเบี้ยว
ผู้ใดเนาะ
เบาคอเบาคอ
โอ้บอกก็
แม่นพอเถาเบี้ยวบ่ครับเสียสีเท่าๆหน่อยนะ เรามือกันเหรอแม่นบ่
พ่อเต่าเบี้ยว นั่งเครื่องจากเกาหลีสัวที่ถึงเมืองไทย4 ชั่วโมงประมาณใด แม่น
ของแท้ครับ
บ่ได้
พ่อเจ้าเบี้ยวกับข้อนี่สูสีได้จักไปเป็นไผ หุ่น
หลุดแล้วอยู่ดอยก็5-6 โลแล้ว
ครับ
กันพ่อกันดูตัวครับ
แม่นบ่ นิตยาทองสวัสดิ์ ขอบคุณนะครับ มาเยี่ยมมายามแบบเฉพาะกิจเฉพาะการ
ครับเฉพาะกิจอีหลีจูจ้า
ครับ มาถ่ายคลิป บ้านสมุนไพรไพบูลย์เสียงทองกันนะครับซีรีส์บ้านเสียงทอง
ซีรีส์
ก็เลยบ่ได้เตรียมอุปกรณ์ไม่มาร้องเพลงวันไหนครับ เป็นไม้เบาเนาะ อันนี้ไม่สลับเบาครับผมแต่ว่ากันร้องเพลงคือกันแล้วว่าคนมักร้องเนาะ ครับ ครับ นั่งแล้วนะครับเนาะ
โอ้พี่น้อง หลายเติบแล้วเขามาเบิ่ง
ครับพี่น้องไล่เติมแล้วครับ 2,500
2,000 กว่าครับ
ครับ
2,500 นิดๆ
ใกล้ 3,000 แล้วใกล้
เกือบ 3,000
3,000 แล้วครับผม อ่ะมาธาราเสียงทองเข้ามาเลย
มาน้องหลามา
ครับเจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าบ้าน
ภาพไงครับ
ครับผมเฮ้ยเราไปสดต้มเป็ดต่อ นั่งลงหันละพอยี่เบี้ยวโอ้ย กินคักปนี้สิเนี่ย ครับ เสื้อต้อนรับธาราเสียงทองครับผม สวัสดีครับลูกชาย
สวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่น้องน้ำด้วยครับเด้อ
ครับ
นะครับที่ติดตามทั้ง ไลฟ์สดครับ
ครับ
แฟนเพจนะครับผมไพบูลย์เสียงทองนะครับแล้วก็พี่น้องซอยกดแชร์กดไลค์น้ำนะครับมื้อนี้
แมนครับผม
นะครับ